สวัสดีครับ ผมอยู่กลุ่มหนึ่งจะมาแนะนำเรื่องปลาบู่ทองครับ เชิญรับชมได้เลยครับ เอิงเอยวันนี้ เอ๊ะ วันนี้เรื่องปลาบู่ทอง ไม่ใช่ปลาบูบูนะจะบอกให้ เศรษฐีจับปลาขึ้นมา แต่แม่คณิษฐาดันปล่อยปลาไป เศรษฐีเลยปีนฉับเตะแม่ตกน้ำจนชีวาวาย เอื้อยนั้นไม่เห็นแม่ ก็เลยงอแงอยู่ริมน้ำใหญ่ เชิญชมความบ้า ณ บัดนี้ ตบมือสักที จะแสดงอย่างไว เอชา เอชา ชา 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 น้อยแม่ เชิญรับชมได้เลยครับ
เรือเอ่ยไม่ใช่พายเรือโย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 
ยังไม่จะพัง
แม่มึงนี่แหละคือถิ่นหาปลาของข้า อ่ะเอาปลาไป
โอ้ยปลาน้อย น่าสงสารจัง เอาไปปล่อยดีกว่า
แม่มึงไหนปลาของพ่อ
อยู่นั่น ข้าปล่อยไปแล้ว ข้าเห็นว่ามันน่าสงสาร
ทำอย่างนี้ได้ยังไงจะคือปลาที่ข้าจับมานะไปตายซะ
พ่อและแม่ข้าล่ะ
แม่เจ้าน่ะเหรอพ่อน่ะถีบตกลงน้ำไปแล้วล่ะ
พ่อทำอย่างนี้ได้ยังไง
เอื้อยเอื้อยลูก
นั่นเสียงใครน่ะ เอื้อยเอื้อยแม่เองลูก เฮ้ นั่นแม่จริงด้วย เดี๋ยวหนูไปเอาอาหารแม่ แม่โตแล้วทำไมแม่เล่นปัญญาอ่อนอย่างนี้ล่ะ งั้นเดี๋ยวหนูไปเอาอาหารมาให้นะ
บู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 
แม่นางเอื้อยมันคุยกับใครอ่ะ แม่ก็ไม่รู้สิ ไปดูกันไหมแม่ ได้ แม่นางเอื้อยมันคุยกับปลาบู แม่ มันเป็นบ้าหรือเปล่า พามันไปโรงพยาบาลศรีธัญญาหน่อย แม่ก็ว่างั้น แม่หนูอยากกิน แกงปลาบูอยากกินแกงปลาบู ได้ เดี๋ยวแม่ทำให้
มันมีปีน ปีนขึ้นมาไม่เห็นหรือไง
แม่นั่นแม่อยู่ไหนน่ะ หนูเอาอาหารมาให้แม่แล้วนะ ใครฆ่าแม่หนู ไอ้ชั่ว อีแล้ว เดี๋ยวหนูเอาแม่ไปฝังนะ แม่ นั่นแม่หรือ จ้า เดี๋ยวหนูไปเอาน้ำมาลดให้นะจ๊ะ แม่นางเอื้อยมันคุยกับใครอีกแล้วอ่ะ แม่ก็ไม่รู้สิ ไปดูกันไหมแม่ ได้ แม่นางเอื้อยมันคุยกับ ต้นโพ มันเป็นบ้าแน่ๆแม่ พามันไปโรงพยาบาลศรีธัญญาหน่อยแม่ แม่ก็ว่างั้นแหละ แม่หนูอยากกินแกงต้นโพหนูอยากกินแกงต้นโพ เจ้าจะกินทุกอย่างในโลกนี้ไม่ได้นะ ได้เดี๋ยวแม่ทำให้ แม่ หนูยกไม่ขึ้นแล้ว มันหนักจนหนูขี้จะแตกอยู่แล้วแม่ ไว้วันหลังค่อยมายกใหม่
ไอ้แม่ถอยมา แม่ถอย
เฮ้ยต้นโพนี่สวยจังเลยข้าอยากได้ ไอ้สางข้าง ข้าอยากได้ต้นโพนี้เอาไว้ข้าหน่อย
ทราบเขาเจ้าค่ะ
ไป
พระราชาเรานี่ก็โง่ ก็มันโคตรอันใหญ่ใครมันจะมายกได้
เออจริงนะ
แต่ก็ทำทำมาเถอะ
ไม่ไหวแล้ว
จ๋า พระราชาพระเจ้าค่ะ
โหไอ้พวกนี้ใช้ไม่ได้เรื่องเดี๋ยวข้ายกเอง พวกเจ้าข้าก็ยกไม่ได้เหมือนกัน ถ้าเจ้าหาคนที่สามารถยกต้นโพต้นนี้ได้ ถ้าเป็นผู้หญิงข้าจะขอแต่งงาน แต่ถ้าเป็นผู้ชายเดี๋ยวข้าจะส่งสมบัติให้ ได้ได้
ทราบพระเจ้าค่ะ
ทราบพระเจ้าค่ะ
เจ้า
โอ๊ยอะไรเนี่ย
เจ้า
โอ๊ย
เจ้า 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 เจ้าสวยเหมือนนางฟ้าเลยอ่ะ งั้นข้าขอดูหน่อย เจ้ายกต้นโพนี้ได้ไหม ได้สิ แม่ให้เขายกต้นโพนะจ๊ะ ไอ้ฟางกัน
ว่าไงพระเจ้าค่ะ
ข้า ยกต้นโพให้ข้าหน่อย ยกต้นโพให้ข้าหน่อย
ทราบพระเจ้าค่ะ
เอาข้าอนุญาตแล้ว มีแรง
เจ้า รู้ไหม ในตู้เย็นมีแต่ของ เจ้ารู้ไหมในตู้เย็นมีแต่ของในสมองพี่มีแต่เธอนะ นานาจุบม่วง ไอ้บ้า ไอ้บ้า เอ้ยหยุด เจ้าเจ้าเจ้า
เจ้าเจ้าเจ้า
ข้าขอแต่งงาน ข้าขอแต่งงานได้ไหม อุ๊ยผู้ชายขอแต่งงาน แต่งดีไหมนะ
แต่งเลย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 
แต่งค่ะ เจ้า อย่าไปวังกับข้ากัน
เออ แล้วเรื่องปลาบู่ทุกคนนั่งดูมันเป็นยังไง ตบมือกันสักทีอยากรู้มันดีสักแค่ไหน ตบมือกันให้ดังๆเพราะว่ามันปลาบู่เลยใช่ไหม
ตบให้เขาหน่อย
ขอลาแล้วตอนนี้หนูจะไปขี้ไฟแล้วบายบายเอชา เอชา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  น้อยแม่ ค่ะ
เดี๋ยวให้พี่แพตตี้คอมเมนต์ก่อนเป็นไงบ้างเรื่องแรกเรื่องแรกอ่ะพี่แพตตี้ก่อนเลย อ่า
อ่ะเปิดมาปลาบู่ทองเนาะชอยปิดชอยเปิดร้องดีนะลูกนะร้องดี ทีนี้ตัวละครเปิดเรื่องเนาะเศรษฐีกับแม่คณิษฐาก็เล่นดีน่ารักดีลูกไปจับปลาเนาะไหนปลากูนู่นปลาอยู่นู่นโดนเตะตกน้ำตายไปเลยตัวละครที่เป็นเอื้อยก็เล่นดีนะลูกเอื้อยก็เล่นดีเล่นน่ารักมากๆเนาะออกมาแม่ตายแล้วร้องไห้แง่ๆยิ่งสองตัวแม่ลูกที่เป็นตัวร้ายเล่นดีเข้าขากันมากเลยเนาะจะกินแกงปลาบูเสร็จจะไปกินแกงต้นโพต่อ เล่นเข้าขากันดีมากๆส่วนเจ้าชายกับทหารก็เล่นดีลูกแต่ว่าแปลกใจว่าเจ้าชายหน้าไปโดนอะไรมา <laughs> เจ้าชายเนาะหน้าไปโดนอะไรมาเล่นดีมากๆช่วย support กันดีลูกตัวละครแต่ละตัวทำหน้าที่ตัวเองได้ดีมากแล้วก็ชอบทหารสองตัวมากๆคือทหารตัวเล็กเนาะแล้วต้นโพมันต้นใหญ่อะแล้วทหารก็ยกไม่ไหวแล้วเล่นสมจริงม เลยเออสุดยอดมากๆตบมือให้กลุ่มแรกด้วย
ต่อไปพี่เจมส์มาพี่เจมส์บ้าง
ก็ สำหรับพี่น้องๆก็สำหรับพี่น้องๆนะครับ แสดงกันได้ดีมากๆ น้องๆ พี่ไม่ได้กังวลอะไรเลย เพราะว่าน้องๆเก่งกันอยู่แล้ว น้องๆน้องๆจำได้ตั้งแต่รอบแรกที่พี่สอนเลย แต่พี่ก็ให้ซ้อมหลาย ๆ รอบเพราะว่า เราจะได้จำกันได้แม่น และพวกเราก็ทำกันได้จริง ๆ ครับ เก่งมากครับขอบคุณครับ
โอเค พี่โอเล่เพิ่มเติมให้นะลูก เด็กๆสนุกไหม สนุกนะลูก เด็กๆเล่นดีมาก จริงๆป.4 เนี่ยค่อนข้างที่จะจำบทยากนะลูก แต่ว่าเด็กๆจำได้เนาะ ไม่ค่อยมีผิดพลาดเลยนะลูก เล่นดีมากๆ นำคนดูให้ดูการแสดงของเราเนาะ ตั้งแต่ต้นเรื่องจนปิดเรื่องเลย เล่นดี แต่พี่น่าจะดีเพราะหน้าตาด้วยมั้งที่แต่งกันมา ดูหน้าพระเอกสิเป็นไงบ้าง เออ หน้าพระเอกชัดเจนมาก ไม่รู้ว่าเป็นพระราชาหรือว่าเป็นลิเกมาจากไหนเนี่ย เออ น่ารักดี สุดยอดมากอัปรบมือให้กลุ่มแรก